ในวังวน การเสาะแสวงหาเหยื่อ เพื่อได้มีประสบการณ์เรียนรู้รัก โลภโกรธหลงนั้น ก็จะได้รู้จักแค่เหยื่อและวิธีการหาเหยื่อเท่านั้น หาได้รู้จักรักโลภโกรธหลงไม่ ก็สิ่งเหล่านี้พรั่งพรูออกมาจากใจที่ไร้การสำรวจ ใหญ่ต้องไปเรียนรู้ที่วัตถุอันทรงคุณสมบัติแห่งความเป็นเหยื่อนั้นเล่า อาสาฬหบูชาวันนี้ทำให้หวนระลึกไปถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อีกหนึ่งในความทรงจำที่เราไม่เคยหลงลืม ผมนั่งเขียนบันทึกนี้ที่โต๊ะหินชายหาดทะเลสาบวันเซ ในความรื่นรมของลมทะเล เพื่อเขียนถึงกัลยาณมิตรในยามเย็นของวันแห่งศรัทธา ทะเลสาบแห่งนี้ก็ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดของบ้านเมืองนี้ ยามนี้ก็มีผู้คนมากมายบนพื้นทรายที่ทอดเหยียดยาวไกล ผมได้มาเลือกโต๊ะหินมุมสงบ ทิ้งตัวสู่ธรรมชาติที่ตรงนี้ พลิ้วคลื่นของน้ำสีครามสะท้อนเป็นประกายเหลืองส้มของแสงแดด ในความสนุกสนานของนกเป็ดน้ำและผู้คนยามเย็น ทั้งโลกก็เบิกบานใจ ขอภาวนาให้เป็นประสบการณ์เพื่ออิสรภาพในการดำรงชีวิต พูดถึงประสบการณ์แล้ว หากการมีสติไม่เฉียบไวแล้วมักจะกลายเป็นประสบการณ์แห่งทุกข์โทษที่ต่ำทรามไป ดูเอาเถิด ประสบการณ์ชีวิตที่หญิงและชายในยุคนี้ภาคภูมิใจกัน มักจะหนีไม่พ้นการได้ท่องเที่ยวไปเสาะหา เพื่อจะได้เสพความแปลกใหม่ ที่ถูกลวงให้ทึ่งอยู่หนแล้วหนเล่า โลกเรา ต่างตื่นเต้นระทึกใจไปกับแฟชั่นชีวิตที่แปลกใหม่กว่าเดิม ที่แปรรูปนำเสนอต่อสายตาอยู่แล้วแล้วเล่าเล่า เราต่างมุ่งแสวงหามาเพื่อได้เสพอย่างซ้ำๆซากๆทุ่มกายทุ่มใจไปต่อสู้ช่วงชิง แย่งเหยื่อเพื่อนำมาเสพสักวูบหนึ่ง ก่อนที่รสมันจะกร่อยลงแล้วหมดความหมาย สงบไปสักพัก เมื่อได้ขย่ำอย่างสะใจ แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยความอดอยากและเย่อหยิ่งในประสบการณ์ จากวัยเด็กที่ระทึกใจไปกับโลกใหม่ จนเป็นผู้ใหญ่ก็ยังระทึกใจไปกับรสสัมผัสใหม่ๆดังเดิม ประสบการณ์ที่ได้มาทั้งที่ยังเย้ายวนใจอยู่หรือว่าได้กร่อยสิ้นรสลงไปแล้วแม้จะมากมายหลากหลายรูปแบบปรากฏการณ์ แต่มันก็มีเพียงประสบการณ์เดียวเท่านั้นแหละคือประสบการณ์เสาะหามาเสพ แล้วขายทิ้งเมื่อมันจืดชืดแม้รูปแบบจะแปรเปลี่ยนไป แต่สาระก็ซ้ำๆซากๆดังเดิม ตั้งแต่ลงทุนตบตีแย่งไอติมกันในวันเด็ก จนถึงเดี๋ยวนี้ ที่แย่งดาวกันอยู่ในสังคมของแสงไฟสลับสี ล้วนแล้วแต่คือประสบการณ์แห่งการตามใจตน เพราะรู้ไม่เท่าทันในยามถูกลวง ความแปลกใหม่ในกามเกียรติแปรเปลี่ยนรูปแบบมาหลอกหลอน มันเป็นอาหารพิสดารตกแต่งให้มีคลาส มันเป็นสังคมที่ได้ชื่อว่าชั้นสูง มันเป็นรสสัมผัสที่ตื่นตาตื่นใจ สัมผัสแปลกใหม่เหล่านี้ถูกตั้งเป็นราคาที่ควรค่าแก่การมีชีวิต เราจะรู้กันไหมหนอ กี่ล้านปีของตระกูลคนที่พัฒนามาจนถึงยุคเลิศหรู ก็ยังคงเป็นไปเพียงได้เสพให้มันจืดชืดไปเป็นพักๆเมื่อเหยื่อเก่าหมดความหมาย เบื่อแล้วเซ็งแล้ว เหยื่อใหม่ก็จะให้ความหวังแก่การดำรงชีพ สมองที่ถูกมนต์สะกดของความแปลกใหม่เหล่านี้ คับคั่งขึ้นด้วยแผนการที่จะไปครอบครองมัน แต่นับหนไม่สิ้น ที่สัมผัสเหล่านั้นกลายเป็นต้นเหตุแห่งความโศกเศร้า ระทมทุกข์สังกตายไร้ความหมายในการมีชีวิต ในบทเรียนที่ไม่รู้จักจำของคนเรานี้ เต็มไปด้วยการไขว่คว้ามาแล้วต้องสูญเสีย เราดิ้นรนจนยึดมาอ้างเป็นกรรมสิทธิ์เพียงเพื่อต้องสูญเสียมันไปอีกหน ถึงกระนั้น มันก็ยังยวนใจให้เราหน้ามืดอีกหน และอีกหนอยู่เรื่อยๆนี่ไม่ได้ยุยงให้พวกเราเหยียดหยามชนร่วมสมัยของเรา แต่อยากให้เราได้สำนึกร่วมกันถึงภัยของการดำเนินชีวิตด้วยความไม่รู้ เรามักไม่รู้เอาเสียด้วยซ้ำว่า อะไรมันมากำหนดความรู้สึกนึกคิดของเรา เราไม่ทันจะได้ระวังใจ รู้สึกตัวอีกทีก็คลั่งต่อสิ่งล่อตาล่อใจไปแล้ว โหยหาเรียกร้องความแปลกใหม่ที่ไม่รู้จักจบ จนเราไม่สามารถอยู่อย่างกินน้อยใช้น้อย ไม่อาจมักน้อยอยู่อย่างอิ่มเอิบ แท้จริงแล้วผู้มากด้วยประสบการณ์ชีวิตตามใจตนนั้น หนีไม่พ้นการดำรงอยู่อย่างร้อยเล่ห์ไร้ความจริงใจ เพราะครั้งแล้วครั้งเล่าที่ได้ลวงตนเองว่ากำไรชีวิต จิตใจก็ยังระเหเร่ร่อนเรียกหาเพิ่มเป็นทวีคูณ ยามใดที่ได้ลิ้มรสกำแพงอัตตาที่ห้อมล้อมชีวิต ก็นับวันจะหนาแน่นหนักข้อเข้า เต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่จะพลัดพรากจากรสชาติที่ได้ลิ้มเข้าไปแล้ว ชนทั้งหลายที่พยายามอวดอ้างความสุขความสำเร็จในชีวิตนั้น มักเป็นเพียงฟอร์มหนึ่งที่ซุกซ่อนความเร่าร้อนไว้ในเบื้องหลัง มิสักกี่คนกันเล่าที่ก้าวล่วงพ้นความเหงาเซ็ง ความริษยาหมั่นไส้หงุดหงิด สั่นคลอนไปแม้ในอารมณ์เล็กน้อยสกโศกซึมซึมอยู่เพราะความไม่ได้ดังใจ